สวัสดีครับ คลิปนี้แม่โขงออนทัวร์เก็บเอาภาพบรรยากาศในช่วงปี สองพันสิบเก้า มาให้ชมอีกรอบหนึ่งครับ คลิปนี้จะพาไปเลาะตลาดนาโบครับ ซึ่งเป็นตลาดแลงที่เมืองท่าแขกแขวงคำม่วน สปป.ลาวครับ ตลาดนี้ครับนี่เต็มไปด้วยปลาน้ำโขงสดๆครับพี่น้องครับบ่ว่าจะเป็นปลาลากกล้วย ปลาย่อน แล้วก็ปลาในแง่ครับแม่ค้ากำลังสำเร็จปลาขายแล้วก็จะพาไปย่างชมโซนขายอาหารท้องถิ่นครับอาหารพื้นบ้านบ่ว่าจะเป็นหน่อไม้เห็ด มะละกอและก็ไข่มดแดงครับพี่น้องครับหลากหลายเมนูหลากหลายชนิดครับไปรับชมคลิปภาพบรรยากาศเที่ยวตลาดลาวที่แขวงคำม่วนกันครับ
บรรยากาศครับ หลังเข้มปลาขนาดไหม โอ้ บรรยากาศยามแลงตลาดนาโบครับ อันนี้เป็นกำลังขายหน่อไม้ครับพี่น้องนี่ มีหน่อไม้มีผักคะครับ หน่อไม้เลี้ยงน้องกันเลย
ยิ้มนี่
ซื้อปลาแถมไข่
ยิ้มนี่ ฮะ ออกเด้อ
ปลาปลาไซขึ้นเนาะยามนี้เนาะ ปลาพันไส้ปลากล้วยปลาห้ากล้วยปลารส ปลารสปลารส
บ้านเราก็บ่ค่อยมีเลยนะ
จะโลนี่เอ้ยนี่ สิบสองโล
เรียบร้อย
ปลากดนี่ ปลากดปลากด ปลาพันทรายเต็มตลาดพี่น้องเลยปลาพันทรายหรือว่าปลาฮักกล้วยนะ ยามนี้เต็มตลาดเลยอย่างนี้
เขาเฮ็ดกล่องใหญ่แล้ว
โลจะบาทนี่เอ้ยนี่โลเท่าใดนี่ปลานี่
สามบาท
โลซาวบ่
ร้อยสามบาทกินกับสามสิบพัน
เอาเอาปลาไอ้โลนึงนี่ เอาสองโลเด้อเอาสองโลแบ่งแบ่งเป็นสองถุงก่อนนะ เอาสองโลเด้อแบ่งเป็นสองถุง บรรยากาศตลาดแลงตลาดนาโบนี่ครับพี่น้องครับ มาเก็บบรรยากาศให้เบิ่งกันนะ ช่วงนี้ก็ปลาปลาปลาไส้ขึ้นเนาะ อันนี้เป็นโซนขายปลาสดเลยนี่ปลาน้ำโขงนี่ โอ้ปลากด ปลากดปลานางหน่อยเนาะปลายังนี่ ปลานางน้อย ปลากดปลานางปลานิ่มครับนี่ สอนแนวแซ่บแนวกินลายนะ โอ้
เบมซื้อเครื่องโลปะ โลชาพัน ซื้อไปเพียงซื้อไปเพียงอีพ่อเลยจะกินปิ้งซีน ออกไปแล้วจะไปซื้อซีน
โอ้ครับผักอีตู้ครับ ผักอีตู้ ปลาข้อปลาดุกปลาตองปลาปากหลายช่วงนี้
แม่โลซาวห้าให้ขายสามสิบกันบ่ขายกันเนี้ย ปลาเล่เด้อปลาเล่เด้อ
โอ้งูยังเมียนี่
งูกระเจือ
ต้มซัวป่ะ
เออต้มชั่ว
โอ้งูมีงูมีปลาตองเนาะ ปลาตองปลาโคไหม พ่ออีแล้วนี่
ยิ้มได้บ่ได้ขายมันแตง
โอ้มาแต่ยังนี่มันคือยาวเท่านี้ไม่ยังกินนี่
แตงญี่ปุ่น
เอาเนี่ยกองหนึ่งเอาเนี่ยกองหนึ่ง
กองหนึ่งบาท
กองหนึ่งกองไหนฮะ
โอ้ยยิ้มกัน
กองละได้กองละกองละ
ห้าพัน
ห้าพันเนาะ
เออ
เอามาแตงกองหนึ่ง
แต่กองหนึ่งงามๆยิ้มยิ้ม
ยกมือขึ้นยกมือขึ้นมานี่
ไข่มดแดงแม่ละงำแล้วก็มีทั้งกบทั้งเขียดครับกัน โอ้แม่ละงำงามงานนี่
ขาย
แม่ละงำพี่น้องเอ้ย
สอง
ค่าขายไปไหมค่านี่
สิบพัน
สิบพันมื้อนี้เลยบ่สามกอคนขายสิบพันกีบประมาณสามสิบห้าบาทเงินไทยนะเนี่ย เอากองหนึ่งได้ไหมค้าเด้อเด้อแม่
ฮะ
เอาเอากองหนึ่งนี่
โลเลยสิตื้มเพิ่น
แม่นกยังแม่นี่นกเขาบ่นี่
นกเขาเขียว
นกเขาเขียวอีเนาะ เขียวเมื่อแค่กันนะนี่
เอออย่าดอก
แม่นไปแล้วนะ
เขียวเมื่อแค่
จ้า เนี่ยมันได้ขายครับมันบอก เจ้าจะโตนก
ขายตัวไหนสิบโตสิบสาม
โอ้ ไปสิบสองสิบสาม
ทางขายไก่ มีไก่มีปลาทูครับ หอยขมก็มีครับนี่ หอยขมนี่ หอยขมไข่มดแดงครับนี่แล้วก็มี หวายครับมีหวายมีกระปูครับนี่ ผักหวานป่าครับเครื่องแกงเห็ดอันนี้ครับ ไม้มะฮุ่งซุกครับร้านนี้ โอ้โหชุบงามขนาด หอยจูบหอยคม โอ้ ไม่ค่านี่มันยังไม่ค่านี่
อันนี้นอกแขม
โนเค็มเนาะบ่แม่นหวายเนาะ บ่เนาะรสชาติมันขมบ่
<laughs>
ฮะ
บ่มันเป็น ส้ม
นอเค็มเนาะเนาะอันนี้คือนอเค็มรสชาติออกส้มๆเอาไปแกงกินบ่นี่
ๆโดย
แกงคือหวายเลยบ่
แกงเครื่องแกงหน่อไม้
โอ้นอเค็มเนาะอันนี้ ขายตัวนี้
สิบพัน
สิบพันกีบเอาอันเอาส่วนหนึ่ง ผักกูดบ่นี่เนาะ
โดย
โอ้ครับผักกูดบนตะแคกนี่ครับงามขนาดนี้ โอ้นกก็มีครับนี่นกยางกันนี่
นี่นกเป้า
นกเป้าอีเนาะ โอ้ครับอันนี้คือนกเป้าพี่น้องนี่ เอาไปอ้อมไปแกงหน้านี่แซ่บเลยนี่ ของปลาเนี่ยแซ่บเมืองตะแขกสิบพันกีบเนาะ นอกแขนมาสิมาเนาะผู้สาวขายอย่างนอกนี่ ขายปลาเนาะขายปลาขายหอยขายกบขายเขียดเนาะ ซื้อปลาสาวผู้สาวก่อนนะ หอยยังนี่ไม่ค้านี่ หอยกี้เนาะไอ้เนาะหอยกี้น้ำคลองเหรอวะนี่
นี่น้ำของ
ปลายังนี่ปลาขาวเหรอวะนี่ปลาเท่าไหร่นี่
สิบพัน
เอาถาดหนึ่ง อันนี้คือปลาขาวด้วยนี่ คือขายสิบพันกีบประมาณสามสิบห้าบาทเงินไทยนี่ เอาครับเอา เอาไปมกกินอยู่ฝั่งไทยหมดแล้วนี่ สิบพันกีบประมาณสามสิบห้าบาทนี่ครับ เขียดโมเขียดทรายผลใส่กันเนาะ นี่ครับเขียดพี่น้องเอ๋ยเพิ่งขายนะนี่เป็นพวงนี่เป็นแซงนี่
แปดพัน
แปดพันกีบเนาะ นี่ครับเพิ่งขายเขียดครับประมาณเจ็ดตัวแปดตัวแปดพันกีบ แปดพันกีบประมาณสามกว่าบาท อาหารครับหน่อไม้ครับนี่ เขียดอาหารบ้านนาครับ หอยกี้เนาะ หอยกี้เปลือกแล้วนี่ปอกแล้วนี่ปอกกาบแล้วนะ โอ้กันแล้วบัดนี้ โอ้พี่น้องเลย
บุรุษบ่
เขียดเขียด
ผักหวาน
ผักหวานบ่นี่ดอกมันเนาะ พี่น้องครับ มีผักหวานมีเขียดแล้วก็มีพวกไข่มดแดงครับนี่ ไปก้อยแซ่บไปนี่แดงกันนะ บรรยากาศยามแลงครับที่ตลาดนาโบเมืองท่าแขกแขวงคำม่วนสปป.ลาวครับแม่โขงออนทัวร์ครับมาเก็บบรรยากาศให้เบิ่งครับปลาลาโก้งเนาะปลาแก่มองเนาะ ปลาโมสามเส้นนี่เนาะ คุณกับปลาเตโกต้ามันนะ ไข่มดแดงหลายขนาดครับช่วงนี้ครับ แม่ค้าไข่มดแดงนะเมื่อตะกร้านี่ขายอยู่ใดนี่
แสนหนึ่ง
แสนหนึ่งปลานี่พี่น้องไข่มดแดงเมื่อตะกร้านี่ครับขายแสนหนึ่งเลยนี่แสนกีบประมาณสามร้อยฝ่ายนะแมงดานี่ แมงดาแมงดา นี่กองใดนี่ขายนะนี่
กล่องเจ็ดพัน
กองเจ็ดพันกีบเนาะ
อืม
ซื้อซอยแน่หาย
สามกองรถให้ดีกว่านี่สามกองนี่
สามกองเศร้าไป
สามกองเศร้าเอาเนี่ยสามกองซะ เอาสามกองนี่
ห่อนบ่
นี่ครับไข่มดแดงมันขายกองเจ็ดพันกีบครับอยู่ตะแคกนะ
โดย
ประมาณจะบาทหนึ่งเงินไทย
เงินไทยกับประมาณ
เจ็ดพันไหนพอบอกสามสิบบาท
แปดสิบบาท
เออ
มันแปดสิบ
โอ้ได้กองเดียวเลยนะ
เออกองเดียวนี้ฮะประมาณสามสิบ
นี่ครับเพิ่นขายไข่มดแดงนะครับเพิ่นขายกองละเจ็ดพันกีบเงินไทยก็ประมาณสามสิบบาทนะนี่ สามกองสามพันกีบคือขาย
หมอหน่วยไข่มันก็ลายเลย
ไข่มดแดงเมื่อได้แขกไปน้องเอ ไข่มดแดงครับ เรากินเราแซ่บตรงนี้แหละครับนี่ มาเราตลาดนี่ขาดไปได้ครับไข่มดแดงนะ ไปกินจ้ามไม่น่านี่จ้ามเอ็นบ่นี่
แม่นแหละ
ไข่เนี่ยนี่ไข่นะ
ไม้ละพัน
มะละพันเนาะเอาไว้เนี่ยห้าพัน เอาสิบพันเลยก็ได้สิบพันกีบเด้อเอาค่ากันเลยใส่กันเลยอันนี้มียังมันนะนี่
หัวใจ
หัวใจเนาะหัวใจมีไส้หรือก็มียังมันนะนี่เอ็นมันบ่นี่
เอ็น
เอ็นงวยเนาะ
เอ็นงัว
เอาสิบพันกีบไปเด้อ จามเอ็นงัว
ใหญ่
ในข้าวหากามาเนี่ยครับนี่ ปลาย้อนปลาหน้านูนแล้วก็มีกุ้งเต้นกุ้งไฟกุ้งน้ำโขงนะครับตัวใหญ่ขนาดนี้
ของ
ซิมจามไส้ครับมันขายมาละพันกีบประมาณสามบาท แซ่บไปเลยกินแล้วติดใจนะ เสียดายว่าไม่เบียร์กินแก้มเบียร์ที่แซ่บนะ <laughs> แซ่บแซ่บ นะ บรรยากาศครับ
มีบ่นี่มีบ่นี่
เอาในเด้อห้าพันเด้อกล้วยปิ้งกันนะแต่แซ่บเลยหอมเลย กล้วยปิ้งเด้อแค่ครับเปิดขายห้าพันกีบ ประมาณสิบเจ็ดบาทเงินไทย
ประหยัดไส้
กล้วยยัดไส้เนาะ กล้วยยัดไส้อันนี้ อันนี้คือกล้วยปิ้งอันนี้ <laughs> อันกันนี่ อันนี้คือร้านปิ้งมะข้าวโพดนี่ โอ้โหหอมขนาดนั้นไหมค้าเนาะแต่แซ่บเนาะ ปิ้งข้าวโพดเมืองลาวอันนี้พันอย่างก็คือเป็นสีนั่น
ข้าวเหนียว
พันข้าวเหนียวเนาะ ร้านขายปลาน้ำโขงพี่น้องเลยหลายขนาด โอ้ ไม่ค่าพวกไหนครับไม่ค่านี่
สิบพัน
สี่พันกีบเนาะเอาเนี่ยครับพวงหนึ่งนี่ ปลางามขนาดไหม ปลาย่างกันนี่
ปลาป้าน้ำของ
ปลาปลาน้ำโขงเนาะ
กระลุดไม่รู้เช้าที่สามไม้
ร้านขายอาหารแรงมือตะแคกกับร้านนี้ โอ้ ไม่ค่าเป็นตาเสียบเนาะ ไม่ค่าปลาตองบ่นี่
นั่นแหละ
โอ้ปลาตองเอาเนี่ยครับยังลาบปลายังกันนี่
ตัวนี้ก้อยป่า
ขายยังไงขายฮะ
ขายคือกันห้าพัน
เอา
เอาอย่างละเท่าไหร่
เอาอย่างละห้าพัน เอาก้อยปลากับลาบปลาละปลายังกันนี่
ปลาหนัง
ปลานังเนาะ ลาบปลาตองก้อยปลานังเนาะ โอ้แม่ค้าคนขายอย่างนอกนี่แม่ค้า ให้ถุงมันเจ้ามันยังฮะ ฮะ น้ำตับควายเนาะ อันนี้แน่นอนนี่ อันนี้คือน้ำตับควายนี่ อันนี้แกงวายบ่นี่
นั่นแหละ
แกงนอสาร
ต้มหุ่นต้มสาร
อยากซิมเอาถุงหนึ่งเด้อ
นี่
นึกว่าแกงวายว่าแม่นเนาะนอสารนี่เนาะ นี่ครับอันนี้คือแกงนอสารนี่นี่ นี่ รสชาตินี่คล้ายๆวายเนาะอันนี้เนาะ
นั่นแหละติดอมๆแหละ
แกงนอสาร
เอาห้าพันละ
เอาห้าพันกีบแม่น ครับ ซื้อซอยแม่ค้าคนงามครับเมืองตะแคกได้นี่ร้านนี้นะ นางเจ้าแกงอย่างเลยบ่นี่ แม่แกงนะสาวนาโบครับพี่น้อง
เมื่อ
ขายแกงนอสารนะ อันนั้นนี่เงิน
ครับนี่คือคลิปภาพบรรยากาศในช่วงปี สองพันสิบเก้า ครับแม่โขงออนทัวร์ครับพาไปเที่ยวตลาดแลงตลาดนาโบเมืองท่าแขกแขวงคำม่วนสปป.ลาวเป็นน้องเอ้ยบ่มาแล้วก็คิดฮอดเมนูปิ้งจ่ามเอ็นเด้ครับเพิ่นขายไม้ละพันกีบตกเป็นเงินไทยก็ ประมาณสามบาทครับพี่น้องครับเอาไว้พบกันคลิปหน้าครับยังอยู่ที่เมืองท่าแขกแขวงคำม่วนสปป.ลาวครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ